จะเป็นอย่างไรถ้าจะต้องมาเอาชีวิตรอด 100 วันจากหมูในโหมด hardcore พวกเราถูกจับมาปล่อยยังโลกที่เต็มไปด้วยหมูกระดูก หมูซอมบี้ หรือหมู creeper และก็ยังมีหมูแปลกๆอีกเพียบเลย แถมในโลกนี้ยังมีสถานที่แปลกๆ และปริศนามากมาย พวกเราจะรอดจากหมูหรือไม่ไปตามดูกันเลย ก่อนดูหรือหลังดูเสร็จ คนดูชอบคอนเทนต์หรือไม่ชอบกดไลค์ติดตาม กระดิ่งจะได้มีคอนเทนต์แนวนี้ออกมาอีกนะ ไปดูกันเลย โอ้ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของโซเจอร์ทุกคนด้วยพบกับโซเจอร์กับการเกิดใหม่ของโซเจอร์คอนเทนต์ใหม่ของเราคอนเทนต์ใหม่ครับฉบับใหม่ เอาตัวรอดในโหมด hardcore ในฉบับกวนกวนกวนประสาทของเรา เอ้ย100 วันเหมือนเดิมมาจ๋า100 วันกวนๆเหมือนเดิมเลยหวัสดีเพื่อนๆหวัสดีอีอ้วน
โอ้โรลิงโซเจอร์
โอ้หูฟังฉันค่อนข้างได้ยินชัดแจ๋วเนื่องจากฉันไปซื้อมาใหม่หูฟังเทพ
โอ้ย
ห้ามตายเข้าใจไหมดูหัวใจพวกแกด้วยว่ามันคือ hardcore หวัดดีเจ้านายแคบวิโอ๊ตโอ๊ตอยู่ข้างบนโอ๊ตโอ๊ตขี่พระเจ้าอยู่
ว่ายังไงนะหมูตัวข้างล่างนี่คือพระเจ้างั้นเหรอ
วันนี้เจ้านายมีภารกิจอันยิ่งใหญ่ในโลกของหมู
หมายความว่าไง
เจ้านายมาอยู่ในโลกแฟนตาซีโลกที่เต็มไปด้วยอุปสรรคภารกิจและสิ่งที่น่าค้นหามากมาย เจ้านายจะต้องเอาชีวิตรอดที่นี่จนให้ครบ100 วันให้ได้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เจ้านายจะต้องเอาชีวิตรอดจากหมูที่ผ่านการทดลองมาหลากหลายประเภท เจ้านายจะต้องเอาตัวรอดให้ได้นะกับเพื่อนๆของเจ้านายเฮฟวี่
โอ้โห เข้าใจแล้ว
เอ๊ะนั่นมันไอ้บ้านทหารหมายเลข2ไงนะวันนี้ไอ้เจ้ากริซซี่
ฉันเห็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอกนั่นอะ
อะไร
โอ้นั่นมันน้องผู้โชคดีเดี๋ยวว่าแต่เดี๋ยวค่อยไปหาน้องผู้โชคดีแล้วเราจะออกไปได้ยังไงอะ จนกว่าจะเข้าใจกฎวิธีการเล่นอุดๆถึงจะปล่อยเอาล่ะง่ายๆเลยเอาตัวรอดให้ครบ100 วันให้ได้และค้นหาสิ่งเร้นลับอุปกรณ์และค้นหาทรัพยากรบริเวณนี้รับรองว่าสนุกแน่นอนคนดูต้องกดไลค์ให้โอ๊ตๆด้วยนะทุกคนอุตส่าห์สร้าง map มาใหญ่โตขนาดนี้หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะ
เราเจอที่นี่โลกแห่งหมูใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็แค่สวาปามทั้งหมดก็แค่นั้นเอง
โอ้
น่าจะกินไม่ได้นะเฮ
ไอ้เพิดไอ้เพิดเอาบันไดให้มันไปแล้วโอ๊ตก็จะไปอยู่กับเจ้านายด้วยนี่มันตั้งกฎเองแล้วก็จะมาเล่นกับเราด้วยแหละไอ้อุดเนี่ยเร็ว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 โอ๊ตอยากจะไปดูเจ้านายเล่นโอ้บันไดขึ้นเราออกไปที่นี่กัน
ไปอิสระ
เจ้านายโชคดีอะโอ๊ตจะวาร์ปเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเจ้านายโอ๊ตไปล่ะ bye bye
เอาเฮ้ย
โอ้ยไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอูจะกลับมาเกิดอยู่ในกระเป๋าแกเองเฮฟวี่
เอ้ยโซเจอร์มีวานเกยตื้ออยู่ตรงนี้ด้วย
โอ้วันนี้เจ้าวานจะไปลง resource pack มาสวยงามมากเหมาะกับโลกแฟนตาซีมากเลยโอ้มันทิ้งของไว้ให้เราด้วยล่ะ
วินี่ขูดกับขนมปัง5 ชิ้น
โอ้นี่คุณขออันหนึ่ง
แบ่งๆกันนะ
โอ้ขนม
แล้วพวกเราจะรอดได้จริงปะเนี่ยมันน่าจะอันตรายมากๆเลยนะ โอ้อย่า
เออ
อะไรเฮฟวี่มีอะไร
นี่ไงเออ
น้องผู้โชคดีคำตอบโดนใจจากคลิปที่แล้วมิสเตอร์ซัต number 2 ไอ้อย่าไปหมุนป้ายไอเอ็กดีแล้วน้องผู้โชคดีอยู่ไหนนี่ไงน้องเขาก็เป็น
อาจารย์
iron golem ในคลิปนี้ เฮ้ยมีคำถามแล้วเราไม่ต้องมานั่งตัดต่อแล้วฉันสามารถถามคำถามน้องในเกมได้เลยนี่คำถามในคลิปนี้คือถ้าคนดูต้องมาเอาชีวิตรอดจากกองทัพหมูในคลิปนี้คนดูจะมีวิธีเอาตัวรอดอย่างไรนะจ๊ะอย่าลืมดูให้จบนะน้องๆน้องๆจะได้มีแนวทางในการตอบคลิปนี้ไงล่ะ
ใช่แล้ว
ประกาศในคลิปถัดไปนะจ๊ะ อุดอุดมาแล้วเจ้านาย
โอ้
อุดอุดจะไม่บอกอะไรทั้งนั้นเจ้านายจะต้องเล่นและค้นหาด้วยตัวเอง
ถ้าสมมติว่าฉันวิ่งแล้วก็ชักเชือกหลุดก็อย่ามาว่าแล้วกันนะ
แล้วเราจะเริ่มจากที่ไหนกันดีบนโลกนี้มีอาณาเขตในการเล่น
ในป่าไหม
เฮ้ยนะ
หรือว่าแถวทะเลดีอ่ะ
<laughs> หมูแดง
หมูแดงของเลย
เจ้านายทำอะไร
มันคือหมูเห็ด
เฮ้ยหมูเห็ด
นั่นหมูฟ้า
หมูคิงคิมสันนี่ว่ะ ไอ้อันนี้หมูฟ้าค้นหาเราต้องเรียนรู้ว่ามันคือหมูประเภทอะไรไอ้หมูพวกนี้ไม่ทำร้ายเราแต่เราจะทำร้ายมัน
ลุมตึงมันได้อะไรอ้าวมันดอกเห็ดฟ้า
ไอ้พวกนี้มันเป็นหมูเห็ดเจ้านายไม่ต้องรีบหาที่คุ้มกลาหัวเดี๋ยวนี้เลยตอนกลางคืนรับรองว่าเจ้านายจะต้องสนุกแน่นอน
เข้าป่าไปก่อนเถอะ
ว่าแต่ที่นี่มีอารยธรรมโบราณด้วยเหรอเนี่ย
น่าจะ
ตัดไม้ทำลายป่าก่อน
นายขุดไม้กันไปเดี๋ยวฉันจะหาหิน
อย่าตายแค่นั้นก็พอ
อย่าตายซะละ
100 วันพังๆอ่ะ
ฉันเห็นว่าอุดๆขึ้นไปข้างบนนั้นและสิ่งที่ฉันเห็นคือมีหมูตายอยู่ข้างบนนั้น
ฮะ
ใช่อุดๆพูดอะไรมาฉันเห็นว่านายอยู่ข้างๆไอ้ศพหมูนั่น
ไหน สวัสดีเจ้านาย
แค่ข้าวพันตัวเองอะ
มันเป็นแค่หมูทดลองหมูร่างโคลนโอ๊ยไม่สนใจหรอก
โอ้โห
เก็บมาเผื่อย่างกินได้
อุดๆสมัยนี้ดุนะเนี่ย
เจ้านายที่นี่มีบริเวณนี้มีของนะเจ้านายสามารถหาได้นะ
ของดีเฮ้ยได้ไปกล่องหนึ่งแล้ว
เอ้ยมัน มีกล่อง
ฮะ
โอ้โหเปิดมาก็เจอเพชรแล้วอะไรกันเนี่ย
อุ้ย
เอ้ยเจอกล่องอีกแล้วอ่ะที่นี่ไม่ได้มีแค่ทรัพยากรมีอะไรให้น่าค้นหาเยอะเลยเนี่ยโอ้โห
ด้วยก็
TNT เอามาเจ้านายลากโอ๊ตไปด้วย
นี่ไงกล่อง
แสงมันแยงตาเหลือเกินอ๋อน้องพูดถูกแล้วถ้าแสงมันแยงตาเวลาคนดูเล่นเกมน้องๆต้องใส่แว่นออฟตัสแว่นกรองแสงสามารถรักษาสายตาน้องๆเวลาใช้คอมนานๆได้นะจ๊ะแล้วก็เขาไปเปิดร้านแล้วอยู่ที่สาย5อย่าลืมไปกันได้นะจ๊ะออฟตัสไอเทสแลบอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดด้วยโค้ดโอเว่นรับเลยส่วนลด100 บาทเวลาคนดูไปสั่งซื้อที่แฟนเพจ Facebook ใต้คลิปนะจ๊ะ
โอ้ no โซเจอร์พระอาทิตย์กำลังตกดิน
<laughs> โอ๊ตหลงทาง
โอ้ย
ไม่นะ
เฮ้ยไอ้นี่มันพระเจ้าไอ้ก็อดเพิร์ด
ว่าไง
แกบังอาจจับพวกเรามาต้องเป็นแกแน่นอน
อันนี้ไปเฮฟวี่ใช้ดีแทนเลยอันนี้ไม่ขาดแน่นอน
โอ้ว้าว
เอาโซ่จูงเลย
เฮ้ย
โอ้
โอ๊ตโอ๊ตเจ็บโอ๊ตโอ๊ตเจ็บไม่เอาโอ๊ตโอ๊ตไม่เอา
เยี่ยมไปเลยฉันจะได้ไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้ว
เราจะต้องหาที่ปลอดภัยอย่างนี้เลยมันมืดแล้วใครสนใจจะมาอยู่ในปราสาทตรงนี้บ้างฉันเห็นนานแล้ว
สนใจสิ
โอ้โห
แล้วเราจะเข้าไปได้อย่างไรคุณเข้าไปเลยละกันมันไม่ใช่เนื้อเรื่องแล้วเราขุดเลย
ไม่ใจ
เออ
เราต้องเอาชีวิตรอด
เออ
มีอะไรน้องเลยลิอุดอุดขัดขืน
อืดติด
อุดอุดขัดขืนอ่ะว้าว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 ปราสาท
เฮ้ยมีหีบมีอะไรไหมเนื้อ
อาหารเฮ้ยเฮ้ยคนพบหมูซอมบี้ตัวแรก
เฮ้ยด้านบนมีหมูเฮ้ยมี
ตายละ
skeleton
เฮ้ยอย่าตายดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อย่าต้องตาย
เฮ้ย
hardcore
เอ้
โอ้ยไอ้นี่ทำ
ย
โคตรกลางเลย
ไงวะ
ไม่ไม่ไม่อ๋อ
ขุดขุด
กลางเลย
นี่เฮ้ยพระเจ้า
ขุด
อ้า
มา
วะ
ขุดกอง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 
ไปเฮ้ย
ส skeleton
ไม่มีหมู
ไหนอะเปิดมาก็ตายหมดแล้ว
เฮ้ยไม่จริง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 
ไม่ควรมาที่นี่ตั้งแต่แรก
เฮ้ยเรายังไม่ตายเราแค่น็อกลงไปกับพื้นเราต้องชุบเพื่อนขึ้นมาเฮ้ยฉันสปอยน้องผู้โชคดีไปช่วยแล้ว
แต่ฉันล่ะช่วยฉัน้ทีฉันอยู่ข้างใน
โอ
เฮลเม
ช่วยข้าด้วย
ฉันชุบอยู่
มันฆ่าหมูฉัน
Thank you very much.
อะไรกันเนี่ยโอ๊ตโอ๊ตบอกแล้วว่ามันยาก
โอ้โหหมูเต็มเลย
ชุบฉันที
โอ้
เอา ออกไปข้างนอกแล้ว
โอ้ฉันรอดตายแล้ว
อันตรายจริงๆเลย
นี่เลยหอคอยนรก
เราต้องทำลายกรง spawner ไม่งั้นมันจะออกมาเรื่อยๆ ตั้งหลักก่อนทุกคนตั้งหลักก่อนเรายังไม่ตายง่ายๆหรอกเพราะเรามีระบบ
ให้กลับไปที่เรือกันดีกว่าเลย
ไม่เราต้องเอาชีวิตรอดให้ครบ100 วันนะฉันเริ่มทำลายกรง spawner แล้วเราต้องยึดปราสาทนี้ให้ได้
เฮ้ยจะยืดจริงดิ
ฉันยึดปราสาทด้านล่างเลยแล้วเหลือข้างบน
อยู่นี่ดิ
<laughs> พร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
ไม่ใจ ไม่พอไม่มียา
เอากู แล้ว
ว้ายโอ้ พระเจ้ากำลังเยาะเย้ยพวกเราเฮ้ยไอ้กอดเพิร์ดนี่ว่ะ
อุ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยหมูกระดูก ไม้ไม้ ไม้เอาไม้มาฉันจะต่อบล็อกขึ้นไประเบิดกรงมันเองทุกคน
โอ้ยหมูอะไรยิงธนูได้
โอ้
ตายมันเลย
แต่ <laughs> พวกแกไม่ต้องตามทางเสมอก็ได้นะเว้ยพวกแกยังไม่ตายตื่นขึ้นมาก่อนภารกิจเรายังไม่สำเร็จ อย่าโชว์ความกากให้คนดูเห็นสิอายเขาไหม ทำลายกรง spawner ทำลายกรง spawner ฉันจะอยู่ที่นี่พวกแกไม่ต้องห่วงกิจี้ไปหลอยมันไปหลอยมันมันบินอยู่ไปหลอยมัน <laughs> ไปหลอยมันหลอยหลอยมันหลอยมัน <laughs> ยิงไอ้ดีหลอยหลอย
เอ้ยมึงเล็งแม่นๆหน่อยดิ
โอ้ยอย่าว่า
เป็นทหารมือ
เฮ้ย
sniper อันดับหนึ่งของเมืองไทย
ฉันได้มาแล้วของมีดาบอยู่ในกล่อง
นี่แน่ตีตายเลยเฮ้ยเช้าแล้วว่ะเพื่อนๆเราอยู่
เรื่องอะไรอ่ะ
เรารอดแล้ว
ที่นี่ได้แล้วพวกเรา
เรื่องกล่อง
จะไปหาอาหารก่อนละกันที่นี่ไม่มีอาหารเหลือแล้ว
ตรงนั้นเราควรไปฟาร์มนะ
แต่ด้านบนนะ
ไปฟังที่นี่มันไม่มี
อี
โอ้ยหมูกระดูกอย่ามายุ่ง
เอ้ยน่ากลัวจริง
อาหารไอ้ดีไอ้ดีดิอย่า
เฮ้ยกระดูก
ท้องฉันกำลังย่อยสลายตัวเองช่วยด้วย
เฮ้ย
ใครก็ได้ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยน้องโลลิเราจะทำอาหารเฮ้ยที่นี่ที่ไหน
หมู่บ้านอมองอัส
หมู่บ้านอมองกุสเหรอ
มีกล่องอะไรไหมอ่ะนี่เนี่ย
เอาไม่เหลือใครเอาไปแล้ว เห็ด เดี๋ยวจะเก็บเห็ด
มันเอาไปทำอะไรได้อะเหตุอะ
เอาทำซุปเห็ดแกไม่อยากกินอาหารดีๆอ่ะ
ทำซุป
อ๋อใช่แต่เราไม่มีถ้วยนี่โซเจอร์ต้องเรียกโซเจอร์แล้วโซเจอร์นายอยู่ไหน
จะกำลังไล่กินวัวเห็ดอยู่
อย่าพึ่งดิเฮ้ยมาดูนี่ก่อนเจออะไรไม่รู้
อยู่ไหน
เว้ยวัดโซเจอร์โอ้ย
ใครเป็นอะไรวะ
เมื่อกี้เห็นมังกร มานี่ตามมาเร็ว
แกเจออะไร
ทางนี้ทางนี้
ในโลกนี้มีอะไรน่าค้นหา
อุ้ย
อ๋อ no นี่แกปรับต่ำยังไงเหรอโซเจอร์
เอามาภาพมันสวยอ่ะหมู
โอ้เหลือน้อยมาก
ๆโอ้โหอาหารของ
ตาย
เฮ้ยหมูแมงมุม
โอ้โหหมูไส้ทะลักอะไรวะเนี่ย
มันกล่อง
โอ้ยโอ้ยหมูไส้ทะลัก
อะไรวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยช่วยด้วย
โอ้โห
ช่วยด้วยอย่าเพิ่งเปิดขอดูก่อนมีอะไรเฮ้ยมีหมูสดนี่
ทำไมมันมีหมูในหมูตายมันมีหมูตายในหมูตายอะไร
เฮ้ยช่วยหน่อยโอ้เกือบตาย
ฉันมีนี่โรเจอร์ฉันได้นี่มานี่เราจะมีที่หั่นเนื้อหมูแหละ
เยี่ยมเลยไอ้อ้วน
เยี่ยมแล้วเราจะหันไงอะ
เราไม่มีตะขอเราต้องหาตะขอ
ก่อนอื่นเราหาเหล็กก่อนอุ้ยโอ้โห
อ๋อ
อีซี่ฮานูแก้วไป
มันไปทำอะไรบนนู้นแหละ
ใครเอากล่องไปไว้บนนู้นวะ
ของดีแน่เลยอ่ะ
เรามีของดีเราจะไปดูให้เองเดี๋ยวจะขึ้นไปดูจะต้องได้ของดีเพื่อเอาตัวรอดในคืนถัดไปโอ้มีธนูและลูกดอกว้าวเห็นไอ้กระดูกกันไหม
อุ้ยนู่นนู่นนู่นนั่นใช่แร่ไหมหรือว่าไม่ใช่ไอ้เขียวๆนั่น
หมูผี ข้างล่างนี่มีแร่ด้วยไอ้ตรงนั้นมีอะไรไม่รู้
กูก็ดูอีกแล้วเหรอ
ไอ้กล่อง ไอ้กล่อง
ไม่เป็นไรเราจะใช้วิธีนี้ในการลงไป
โอ้ชาญฉลาดเฮ้ยค่อยๆค่อยๆช้าๆ
เออ
ลงถ้ำ
ลงบาดาล
ระวังหมูมันจะกินตับแกละ
มามะเจ้าหมูน้อยอ้าว
เฮ้ย support แกจากข้างบนเองเอามาตายแล้ว
เฮ้ยบิลลิก
น้อง
โอ้โอ้โอ้
ติด
เอา spear ไป
โซเจอร์นี่มันมีของเอ้ยมันมีของ
ลุยเข้าไปเลย
ไม่ใช้ดาบตีอ่ะ
ฉันมีดาบ
ว้าวไอเย็นเฮ้ยตีกันเอง กอดเพิร์ดมองมาข้างล่างฉันมีอะไรให้แก
เอ้ย
โอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้อย่า <laughs> แกไม่มีทางเผามันมันไม่มีวันตายมันคือสับปะรด
นั่นไงโซเจอร์ได้เห็นอะไรนั่นไหม
จะเห็นบาง
ใต้น้ำอ่ะ
เอานี่ไปเลย
อย่างจะเห็นบางอย่างใต้น้ำ
ว้ายโซเจอร์รีบดับไปเร็ว
โอ้โอ้ตาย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 
โอ้
<laughs>
โอ้
ไม่เอาไม่ลงแล้วอะไรไม่รู้
คุณกล้าลงไหมครับ
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมีตัวเนี่ย
ถามจริงแกมาทำอะไรไม่มาเล่นกับพวกเรามากลายเป็นหมูแล้วไม่มาเล่นกับพวกเราเขาให้คำแนะนำเหรอ
กล้าลง
โซเจอร์จะเจออะไรไม่รู้ด้านล่างด้วย
ฉันเจอนาคี
มัน
เอออ่ะสวัสดีฉันก็มาด้วย
มองแล้วอ่ะ
โอ้ my god
นาคีกัทะลุเฮ้ยพี่ฉันต้องการกล่องฉันต้องการกล่องครับเนื้อเรื่องเหรอฮะเนื้อเรื่องเลี้ยวอะบันทึกจากนักบินอวกาศเราเจอตัวบ้าอะไรไม่รู้มันคล้ายกับหมูมี
โอ้ย ว้าว
เอาไม่เอาเผาทิ้ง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 
มันคล้ายกับหมูมีปีกมันถล่มยานเราจนตกลงมาทะเล และนี่อาจเป็นบันทึกสุดท้ายหวังว่าคงมีคนมาเจอยานของพวกเรานะอะไรคือ
โอ้
เอามาดิเอาดิเอามาดิเอามาดิเอามาดิโยนโยนโยนนี่นี่ดูดูดู
หมูมีปีก
หมูติดปีก
หมูตินปีก
ดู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 เรียบร้อย
เผาทิ้งอะเอวี่
ห้องเก็บของ
ใส่ฟืนหน่อย
โรเจอร์ไปดูในห้องนั้นสิ
พ่อเก็บของและเสบียง เสียงอะไรวะ
ฝนตกเหรอ
เอาเฮ้ย
โอ้ no
น้อง
น้องโดนมาพ่นน้ำใส่โดนนาคีพ่นน้ำ
นาคีพ่นน้ำ
โอ้โหแล้วโคตรโคตร
โอ้ my god
ไก่ เอา
นาคีพ่นน้ำ ไปเอาชุดเกราะไปน้องในเนี้ยมีเสบียงนั่นเนี่ย
อารมณ์ทางโอเคฉันไม่อยากมีเรื่องด้วยแล้ว
อืม
หยิบไปเท่าที่จำเป็นโอ้ยนาคีพ่นน้ำ
นาที
จะตายจะตายจะแตกจะแตกอ้าว เราจะไม่ออกไปข้างนอกตอนนี้แน่นอนเราไม่ควรอยู่ที่นี่เราควรจะออกไปไม่งั้นนาคีจะถล่มเข้ามา
แล้วเราก็จะตายกันหมด
เชียร์ดีดลีนว่ายน้ำไปแล้วบ๊ายบาย
ว่ายไปหามันทำไมวะ
เอ๊ะส่วนฉันเหรอส่วนฉันเหรอไม่จำเป็นเมื่อคนอ้วนกลัวตายเข้ามาอันนี้ร่างกายจะสูบฉีดอย่างมหาศาล
นาคีนาคี ว้ายอะไร <laughs> ฆ่ามันว้ายนาคีนาคี
ดึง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 
ยิงซะเลยโซเจอร์พิฆาตนาคี
อ้าว มันโง่ปะเนี่ย
นี่แหละ
ว้าว
โอ้ย โซเจอร์นายได้เป็นนาคี slayer แล้ว
ใครอยากได้ MRE บ้างใครอยากได้
เรียกว่ายน้ำมาปะเนี่ย
MRE
เฮ้ยว้าว
โอ้โห
โอ้โหเบน
โอ้ โห
โอ้โห
โอ้ my god อีกแล้วเหรอ
นี่คุณไม่ได้เสกนะเฮ้ย
ทุกคน
โคนแปดบอก
เอาหัว
โอ้
เอาน้องโดนอีกแล้วอ่ะ
จุ่ม ทุกคน
ลงน้ำเดี๋ยวนี้เลย
เอาหัวจุ่มดินเร็วเอาหัวจุ่มดินเร็ว
ลงน้ำด่วนๆเลย
เอาหัวจุ่มดินเร็ว
โอ้ยเจ็บปวด
เราควรไปเอาหนังหมูมาทำที่นอนอยู่นี่เลย เรืออยู่นี่ฉันจะกลับไปทำเตียงให้พวกแกเอง
โอ้ย
อู้มาตอดมาตอดมาตอด
โอ้
เฮ้ย
อุ้ย
ย
เหรอ
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรวะ
ทำเสียงอะไรทำเสียงอะไรฮะ
เออ
เสียงอะไร
อีหมูนรกเนี่ย
อะไร
อุ้ยนั่นหมู
ไป
เต็มเลย
ไกลๆเลยไปอีเพิร์ดไปไกลๆเราไม่ต้องการเกย์ต่อไปละ
ไปก็ได้ลาก่อน
เอ้ยโห
ไปเลยไปเลย
เอ้ย
โว้ยโว้ย
ไม่ต้องตกใจฉันชินชากับมันละ
ใส่กระดูดก่อน
ใครมีอาหารบ้าง
อ๋อมันมาแล้ว ข้ามีอยู่ในฝูงแม่
โว้ย
มา
ทุกคนรีบทำเตียงเร็วใช้หนังหมูอีเพิร์ดทำอะไร
มาช่วยแล้ว
อีเพิร์ด
นี่ไง
อย่ามาใกล้อย่ามันพ่นใส่ฉันนะอีหมูเดี๋ยวทำเตียงหน่อยใครมีไม้เยอะๆทำเลยอยู่กับแกแล้วมีแต่เรื่องไม่ดีเราจะนอนกันที่นี่
ช่วยอยู่ไง
หายใจไม่ออก
เหม็นตายเราต้องนอนในซากหมูอะน้องครับเตียงเยอะๆเลยทำเผื่อหน่อยเอาไป
โอ้ my god
นอน นอนซะหลับตาลง กินไอการผจญภัย
โอ้ยใครไปดินทา
โอ้โหไหม้กันเต็มเลยไม่ใช่
โอ้
ไม่มีมากกว่านั้น
โอ้ no
โอ้
เออ
เอ้ยหมู ออกไป
เฮ้ยอะไรอะอะไรนู่นอะ
ออกไป
เจอนู่นอะไรบินไปบินมา
มังกรอีเพิร์ดไง
เป็น
เหรอ
เทส
ไงบ้างทุกคนสบายดีกันเปล่า
อะไรเนี่ย
สบายดี
แต่ก้อนกวอด
อ๋อ เฮ้ยมันบอกให้ไปหากุญแจมาโซเจอร์เมื่อกี้ละเอ้ยต่อก่อนหน้านี้เราเจอปุ่มคันโยกไม่ใช่เหรอ
อะไรวะเรามีกุญแจเราเจอกุญแจมาแล้วใต้น้ำเลยปักไปเลยนี่ไงนี่ไงปุ่ม
นี่
อ๋อ
เออโอ้ my god อะไรข้างล่างน่ะ
โอ้โหใครจะไป
แล้วไม่เรามีปลากลัวข้างล่างเลยวะข้างล่างมีของ เนื้อหมู
โอ้ no what happened ด้านล่าง
เฮ้ยเราต้องโดดขึ้นเราเห็นกล่องอะตรงนั้นอะ
แล้วทำไม
เอื้อเอ้ยจะไปละ
แกนี่มันชั่วร้าย
ต่อขึ้น ต่อขึ้นไปดิเรามีสมองแล้วก็ต่อมันขึ้นไปดิ
ดูฉันได้อะไรมามันคืออาวุธที่ทำจากไฟ <laughs> หลบไปโดนไปได้แล้วไม่เห็นยากเลยง่ายจะตาย
ทางนี้เฮ้ยอยู่นี่ด้านหลังแก
ใครเป่าอะไรวะเลิกเป่าดิ
ไอ้มันเป่านกหวีดละ
เอาเฮ้ย
เราไปสำรวจในป่าดูไหมโซเจอร์เผื่อเจออะไร
เราเข้าป่าบ้างดีกว่าแล้วเราหลอนกับไอ้โรคเห็ดแล้ว หมูเดอะแฟตเหรอหมูเดอะแฟตเหรอฮะ
หมูเห็นเป็นไก่
หมูเดือด
เฮ้ยตรงนั้นมีปราสาทนี่ทำไมเราไม่ลองไปสำรวจดูอะ
อันนั้นมันน่าจะเป็น อารยธรรมโบราณ
ไหน
เอาหน้าเราไปดูอะ
เจ้าทำให้การหาเหลวของข้านะสูญเปล่าคริสตี้
พวก แกดูนั่นสิที่นั่นมีอะไรไม่รู้เฮ้ยฉันมั่นใจว่ามันต้องมีผึ้งซ่อนตัวอยู่ในหลังแกลองตะโกนดังๆเรียกมันออกมาหน่อย
ขอโทษ
หายใจเข้าก่อน
ขอเสียงจี้จี้อ่ะ
คุณมาช่วย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นใช่หรือเปล่าที่นักบินมันว่าอาโซเจอร์
ไม่รู้อ่ะผึ้งนี่ไงหมูผึ้งที่เขาว่าที่มันทำให้เครื่องบินร่วงอ่ะยานร่วง
พิกบี
ไม่ใช่เครื่องบินในยาวอากาศ
เฮ้ย หยุดได้แล้วมันออกมาเยอะเกินไป
พวกมันออกจะน่ารักกันแหละ
เฮ้ยในนี้มีเสบียงเว้ยโซเจอร์
ตีพึ่งสักตัวสนุกบอกเลย
วิเหล็กเต็มเลย
เฮ้ยมีฐานมีแร่เหล็กดูสิพวกพึ่งมันกำลังโมโหให้เรามาลุกล้ำเห็นปะ
โอ้โห
เฮ้ย
Help me โอ้ย
มันมาโคตรเยอะเลย
โอ้ my god
โอ้โห
อย่ามาต่อยหลังฉัน
โอ้ my god
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้มันโกรธควัน
แต่ว่าด้านล่างมันอะ
เราไปดูกันดีกว่า
ฮะ
ว้าวนี่มันบังเกอร์ใต้ดินบังเกอร์หลบภัย
No
เราจะฆ่า
ใจเย็นก่อนครับ
เราจะฆ่ามันยังไงเฮ้ยใช่
ตัดไป
โอ้
ตามเรื่องเราต้องใช้ดาบไฟในการตัดคอมัน วิญญาณตาย
ฆ่าผีก่อน
วิญญาณตายโหง เฮ้ยแกเห็นอะไรข้างล่างนั้นเปล่ามันมีบอกคำใบ้ไปหาด้วยมันมี x มันมีแกน x y z บอก ซากอะไรลงไปดูใต้น้ำกันก่อน
ปลาไหม
เอ้า
ไหน
เร็ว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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ ตลอดในตำนาน
Uniform soldier! Where is your power armor?
เฮ้ยดาวเวอร์มา
ว้าย
ผู้รักษาสมบัติมาขึ้นแล้ว
จมน้ำ
กรีซี่แบร์
จมน้ำ
กรีซี่เบร์ขึ้นมาเร็ว
เกลียดชุบแล้วนะ
ใช่ไหมจะไว้ต้องมีผีแน่นอนเราจะไปปราบผีกัน เฮ้ย
โอ้น้องโดนอีกแล้ว
มันตามมายันนี่เลยเหรอ
โอ้
อะไรวะเนี่ยคลิปเปอร์พิก
กีซี่โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเสียงพึ่ง
ร่างกายมันอ่อนล้าเหลือเกิน
มาอยู่ปะ
ฉันจะลาและนี่ก็คือพลังงานของเหล่าสัมภเวสีไงล่ะ
โอ้ย โอ้โหมาจากที่นี่เอง
นี่ไงฉันเลย
ไอ้ลูกคาดติดกบก่อน
ไอ้พวกผีต้องอยู่ที่นี่แน่นอนดำขนาดนี้
เอาไป
โอ้มันอยาก
โอ้ยผี
โอ้ยผีออกมาจากกองเฮ้ยดาบยังไม่ผีกลัวพวกแกไม่ต้องกลัวผีต่อไปแล้ว
ดาบลงอาคม
ปล่อยฟ้าผ่าใส่ผีดิ
เฮ้ยโซเจอร์มีใครตายหาตรงนั้นไม่รู้
แกเห็นศพใครนอนตากแดดอยู่นั่นปะมันนึกจากด็อกเตอร์นิวตันมันมีหมูบ้ามาทำอะไรฉันตอนนี้ฉันฆ่ามันได้แต่ฉันเลือดไหล ออกเยอะมากทำให้ฉันกำลังจะตายแล้วกำลังจะตายแล้วเหรอแล้วมันก็ตายไปแล้ว มันออกมาได้ยังไง วิ่งไปเลยไอหมูอ้วน
เอ้ยเดี๋ยวจะว่าไปแล้วโซเจอร์ไอ้พวกเกาะเอ้ยเดี๋ยวนะมันมีพวกเศษเหล็กอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
เอาเนี่ย
ว้าวน่าลึกมันลึกลับมากเลยหอคอยเจ้าหญิงว่าแต่มีหอคอยเจ้าหญิงหอคอยเจ้าหญิงมีอะไรข้างบนฉันเอาดาบไล่ผีไปแล้วไม่ต้องกลัว
ฮะ
<laughs> สับปะรด yes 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 น้องโลลิเอาดาบผีถือไว้ มันจะไม่กล้าเข้ามาใกล้น้องพวกเราเป็นคนกากโดนศพไม่ไปกระดูกฆ่าตาย
โอ้ไม่
เจ้าหญิงมาพักเจอ
ถือดาบศักดิ์สิทธิ์ดีดาบอยู่กับใคร
ว่า
อุ้ย
ไอ้ดาบอยู่กับใคร
จองบุญ
ฉันนอนอยู่ไม่ใช่เหรอฉันนอนอยู่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวทำบุญไปให้
เป็นไงฆ่าเราตายแล้วเป็นไง
ขอโทษอีเพิร์ดขอโทษ ผี ที่พังและโหยถ้วยที่สุดในโลกโดนศพที่เป็นกระดูกฆ่าตายคิดสภาพดูแล้วกันนะยินดีด้วยคุณรอดชีวิตรอดตรงไหนวะ หอคอยเจ้าหญิงมันมีผีเยอะจังวะผีมาสิงสถิตอะถือไว้เว้ยผีพวกนี้มันตามจองเวลาอยู่เป็นล้านเลยกำแพงศักดิ์สิทธิ์ หลังไม่เดี๋ยวมีปัญหาแน่คนที่มันเขียนชื่อนักหนาเขียนอะไรนักหนาวะมีตัวประหลาดอะไรไม่รู้อยู่หน้าบ้าน
อร่อยเลย
มีลักษณะคล้ายกับหมูผสมกับซอมบี้มันน่ากลัวมากคีอยู่ในห้องลับนะด็อกเตอร์นิวตันขอให้โชคดีนะรีบมา
ไอ้ด็อกเตอร์ลิตันมันตายหาเลย
รีบไปให้ถึงบังเกอร์รีบไปถึงบังเกอร์นะอยู่กับฉันเองไปเราได้กุญแจคีย์การ์ดเปิดบังเกอร์
เอ้ยเดี๋ยวด้านในมีของอยู่
เราได้เปิดที่เปิดบังเกอร์แล้วมี
ในกล่อง
MRE อ่ะใครอยากกิน MRE ป่ะ MRE รัสเซียกับ MRE สหรัฐ
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีบ้านน้ำแข็งบ้านใครวะ
เฮ้ยมันกำลังมืดพอดีเราอยู่ที่นี่ปะยึดเลยเฮฟวี่ถือดาบไว้ใครถือดาบไว้ตลอดที่นี่มีผีเยอะแน่นอนมีกรงผีอยู่
ฮะ
ทำไมที่เกาะแห่งหมูนี่วิญญาณตายโหงเยอะเลย
เฮ้ยใครมีทอดบ้าง
ปักไฟอยู่นี่ใครมีไฟปักอยู่นี่
โอ้ยเสกมาไหม
มีบันไดอย่าทำกระยาน้ำกระไดให้ว่าแกเองไม่ต้องห่วงกระไดพิเศษมาแล้ว อัปเกรดให้มันดูน่าขึ้นพวกแกเราไม่ต้องกด
เอ๊ะ
spacebar เลย
แล้วแค่กดเดินตรงไปเลย
เฮ้ย
เออดีว่ะ
ถือท็อตหน่อยถือท็อตหน่อยมองไม่เห็น
เอาทอดไปเอาทอดไปเอา
อีที่เพิ่งร้องแกไม่อยากโดนผีหลอกอะ
เออคนตายอีกแล้ว
เขาว่ายน้ำไม่เป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันชุดกล่องนี่ว่ะใครที่ใส่ชุดนี้ครบจะสามารถเป็นกล่องเคลื่อนที่ได้ไงใครอยากได้
เอ็กเดียวไปเป็นที่ฝากของ
ของดีมีก็ไม่เอา
ทิ้งไว้
เออ
โอ้
ปิดเครื่องปิดเครื่องเปิดทำไมผีมันมาแล้ว
อ้าว
โอ้
โอ้ no
โอ้แย่แล้ว
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
ดูนี่นะดูนะสิ
ไม่เป็นไรฉันมีดาบศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยพี่อย่าออกไปดาบแกจะต้านมันไม่อยู่อะเราควรอยู่ข้างในเฮ้ยพี่อย่าออกไปเอาไงดีเพื่อนพระเจ้าเพิ่มมาช่วยเราไว้
ไปไป
เราเป็นหนี้บุญคุณเขา
มาทำหมูย่างให้ดูหน่อยเข้ามาเข้ามา วิน่าเกลียดที่หายลิ้นนั่งขยะแขยงหมูเปอร์โคน
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
เอาให้ไหมเลยไหมบ้านเนี่ย
เอ้า
แก
นั่นน่ะ เตียงหมู
เฮ้ยพี่แกมีที่สับหมูนี่
เฮ้ยไม่สุก
อุ้ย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 
ปัญญาอ่อนชิบหายเลยใครมาจุดไฟวะ
โทษที
เออโซเจอร์รีบไปเปิดบังเกอร์เหอะเผื่อที่นั่นเราอาจจะอาศัยอยู่ได้
แกอยากจะตายข้างนอกนี่เหรอเราจะรอเช้ายังไงเราจะไม่ไปเราจะไม่ตายต่อไปแล้วเดี๋ยวเด็กด่าแจกจ่าย
โอ้เป็นกู
ใครหิวมาหาฉันได้นะใครหิวมาหาฉัน
โซเจอร์ โอ้
เอาดิ
โอ้ my
โอ้ไม่
โอ้ยมันมากันแล้ว
โอ้ยเกาะฉันทนว่ะเสียใจด้วย
เราจะสู้กับพวกมัน
ตายซะ
อย่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ย
สู้ยันเช้านี่แหละพวกไอ้หมูซอมบี้อย่าไปกลัวมัน
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
กรีดซี่
ไม
โอ้
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะกลับมาช่วยพวกแกเฮฟวี่พอแกชุบแกขึ้นมาแกถือดาบเลยนะถือดาบเร็ว
ชักดาบขึ้นมาย่า
ลุกขึ้นมา hero never die
เนี่ย
โอ้ยมังกรเลิกบ่นและขยับตัว
ฉันเริ่มเหนื่อยที่จะเดินทางต่อแล้วท่านตายบ่อยเกินไปแล้ว
เราต้องเอาชีวิตรอดให้ครบ100 วันนะเรายังไม่ตายนะแกจะยอมแพ้แค่นี้เหรอ
ช่วยด้วย
หมู creeper ไปวางไข่ในเฮฟวี่วะเฮฟวี่ตายมันออกมาจากตัวเฮฟวี่แกว่าเสบียงเราหมดไปกับแกคนเดียวเลยนะ
หิวใช่ไหม
ก็หิวขนาดเนี้ยจะทำไงได้
กำแพงประตูที่จะพาเราออกมาจากกำแพงศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสแกน QR code
ว้าย
โอ้ยโดดเลยโอ้โห
โอ้
ที่นี่ไม่ปลอดภัยอัดแน่นโอ้ตัวมันใส่เหล็กนี่หว่าว่ามันดังแป้ง
โห
ยาวเลยนะ
อย่า
โอ้
เฮ้ยหลังใหม่
ให้ตายสีที่นี่เหมือนนรกบนดินชัดๆตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ที่นี่ตายหมดแล้วเหลือแค่ผมคนเดียวผมใช้วิทยุติดต่อไปยังโลกภายนอกแต่กลับไม่มีใครตอบกลับมาเลยมีแต่ความช่วยเหลือไม่มีความช่วยเหลือจากโลกภายนอกมาเกิดอะไรขึ้นโลกข้างนอกกันนะมาเกิดอะไรขึ้นกับโลกข้างนอกอะไรวะเนี่ยถ้าคุณได้อ่านบันทึกนี้แสดงว่าผมคงตายไปแล้วเสบียงก็เหลือน้อยเต็มทีผมขอให้คนที่อ่านบันทึกนี้ขอให้โชคดีจากด็อกเตอร์มีปัญหาแน่ฉันเหนื่อยหรือว่าเหนื่อยจากอะไรเหนื่อยจากไอ้อ่านพวกนี้แหละ
เอ้ย
ใครก็ได้มาฆ่ามันทีฉันเริ่มไม่ไหวกับมันแล้ว
มาดิเอ้ยโซเจอร์แรงใส่ตะเกาะตะกร้า10แกต้องทนไหวดีวะ
เออเราลุยมันเลยดีกว่า
เอาไปไหนแล้ว
ไอ้นี่มันแพ้ไฟไอ้นี่มันแพ้ไฟโอ้ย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 ยิงอย่างนี้ฆ่ากันเถอะโอ้ย
โซเจอร์ฉันจำได้เกาะแกบินได้ไม่ใช่เหรอ โซเจอร์ทำไม
มันปัดอะมันปัดพิษมันได้อะ
ว้าวว้าย
เราไปดีกว่ามันฉลาดเกินไปชะตีมันติดไฟมันลงน้ำ
โอ้ทำไมที่นี่มีแต่เรื่องพิสดารวะเนี่ย
เราอยู่ใกล้ครบ100 วันอย่างพระเจ้า
เอ้ยโซเจอร์ใช่ก่อน
อย่างน้อยเราก็ยังไม่ตายเลยนะเรายังไม่ตายนะเราแค่น็อกไปกับพื้นอะบินไปแล้ว อะไรกันเฮ้ยน้องผู้โชคดียังไม่ตายน้องผู้โชคดีอยู่
อีกแล้วอ่ะเฮ้ย ไม่ ดูซ่า
อย่า
มานี่มานี่ดิน้องผู้โชคดีอยู่กับอุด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 ยังไม่ตาย
โอ้โหกล่อง
เฮ้ยเป็นไป
อุดแรงช้าง
อย่าไปไหนต้องเจอกับเอิร์ธเอิร์ธห้ามไปไหนทั้งนั้นไปเลยกิซี่ไปน้องผู้โชคดีตามเราไปเองแกเห็นไหมตูดใหญ่นะกำลังวางไข่ เราจะสังหารมันด้วยหัวก๊อกก้อยเพียงครั้งเดียวนั้นถามจริงแกล้งโง่หรือเปล่า
ไม่ได้แกล้งโง่ลงไปเลยไม่รู้
ใครมียาตกที่สูงให้ฉันบ้าง
มีแต่
ยิงมายิงมายิงใส่ฉันไอ้ธนูของแก
ยาพี่
เดี๋ยวมีบอกไม่ไหว
บ้า
นี่
บ้า
แหละเอ้ยฆ่ามันดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮฟวี่มีอีกตัวหนึ่ง
ว่าไงนะ
เฮ้ยมีกระโหลกคนใส่อยู่นี่ด้วยเดี๋ยวโซเจอร์ดูดิ
เฮฟวี่เอาไปแอปเปิลทองเอาไปอีพาดหยุดเข้ามาป่วนได้ละ ตายซะตายหมด
นั่นแหละ
แต่ฉันไม่มีพลังงาน
แล้วเอาพลังงานไป
อีกิ
นี่ไง
ทำไม่ได้
ซิเบะ
ฮะ
นะเอาไป
เมาเกาะแดงไปรับไป
thank you เลยหลาย
โอ้เฮฟวี่เท่านี้อะไรก็แข็งแกร่งพอๆกับฉันแล้ว
อย่ามดบ้า
นี่คือนางพญาให้ฉันใช้หัวไปดูซาใส่หน้ามัน
โอ้สวยงาม
แค่นี้มดก็สูญพันธุ์ละ
100 วันแล้วต้อง100 วันแล้วแน่นอนแกจะตายไปฉันจะเอาแกไปด้วยเอ็กดี
อ้าวกระดูกนั่นนะ
เออเหลือแต่กระดูกเลยอย่างเงี้ย
อุ้ยอ้าว
ขอแสดงความเสียใจ
เอา
ศพใครเนี่ย
เอ็กดีชุบไม่ทันเขาไม่รอด ยินดีด้วย
แล้วทำไมจมูกยาวอ่ะ
ยินดีสำหรับผู้รอดชีวิต เอ้ยเจ้านายรอดด้วยนี่หว่าไม่ต้องห่วงเอ็กดีที่ตายไปโอ๊ยจะส่งเงินไปเลี้ยงดูญาติพี่น้องเอง
เท่าไหร่
เดือนละล้านรับรองว่าอยู่ดีกินดีไม่ต้องห่วงเอ็กดีขอให้หลับสบายนะเอาล่ะคนดูและพวกเราก็เล่นมามากพอแล้วสำหรับคลิปนี้เรามาเอาชีวิตรอด100 วันโง่ๆจากไอ้พวกหมูกองทัพหมูกลายพันธุ์ทั้งหลายแหล่เป็นยังไงบ้างทุกคนไอ้เฮฟวี่อ้วน
ทรมาน
ใช่แต่ว่ามันหนุกดีนะไม่ต้องมีเนื้อเรื่องอะเราเล่นตามสไตล์ของเราแบบมันปลดปล่อยดีอะสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคอนเทนต์ Minecraft ต่อไปด้วยนะจ๊ะนี่เป็นคอนเทนต์ใหม่ที่เราเจอคิดขึ้นมาได้แล้วลองมาทำดูว่าน้องๆจะชอบนะขอให้กระแสตอบรับดีรักกันนะกดเลยกดเลยถ้าชอบนะกดไลค์ติดตามด้วยคำถามตอนต้นคลิปก็อย่าลืมไปตอบกันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้โซเจอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะน้องโลลีบ๊ายบายคนดูหน่อย
บายบายจ้า